โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟไวโบกันนะครับ อยู่จอย ก็ไปกันเลย แม่ โอ้เยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเล่นเซิร์ฟกันเลย โอเค อุ้ย จอย นี่ไงจอย โอเค ไปแล้ว โอ้ map สวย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  โอเค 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 เฮ้ ฮัลโหล มีใครเข้ามาเล่นไหม ฮัลโหล อ่ะ มีมาแล้วครับ อุ้ย ว้าวดูที่มือ ดูที่มือ อ้าว หายไปเลย ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม ฮัลโหล โอเคฮะ ก็มีคนมาอยู่2คนนะครับ โอเค เราไม่มีของจออะไรเลยนะฮะท่านผู้ชมจ๋า2 นาทีจะเริ่ม โอเค1 นาทีผ่านไปแล้ว มึงหามึง โอ้ย เซิร์ฟไลโบสนะ อู้ เมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย แม่ โอเค อีก1 นาที 30 วิ จะเริ่ม จะปาไป2 นาทีแล้วเนี่ย โห ดูนู่น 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 โอเค โอ้ย จะชัดอะไรนักหนาเนี่ย อยู่ที่บ้านแม่งไม่มีอะไรคุยกันหรือไงวะ แม่ เริ่มยังวันนี้อีก1 นาที โอ้ อีก1 นาที โอ้ย รออีกหน่อยนะท่านผู้ชม โอ้ หนักใจเซิร์ฟไลโบส ซอซอซอ ไข่วะแม่งซอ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 มา ซอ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 เนี่ย ซอซอซอ เอ้ย30 วินะท่านผู้ชม ไม่รู้เราจะมือขึ้นหรือเปล่าเอ้ย มีคนไทยด้วย TH มีคนไทย โอเค เริ่มยังวะเนี่ยฮัลโหล นานยังวะ เยอะ five two five two one go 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหดาบทองโอ้โหดาบเอาไม่ทันผู้ชม นี่ตีเหี้ยนี่ก่อนเลย มันได้ดาบทองเราไป นี่เอ้า ไปแล้วท่านผู้ชมไปแล้ว โอเคเราไม่มีอะไรมากนะครับ แม่มันเปิด PVP แล้วก็กันแล้วใช่ไหม นี่เลยเราตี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 โอ้ นี่มีคนอยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวเริ่ม PVP กันแล้วเริ่ม PVP เออ เออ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  นี่ ต้องเจอกับนี่สักหน่อยนี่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  โอ้ดาบไดมอนด์โอ้ ดาบไดมอนด์ ท่านผู้ชมว้าย อ้าว ตอบเกมโอ้ เรียบร้อยตายเล่นไม่ถึงโอ้ เล่นไม่ถึงนาทีตายเลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูห้องลับกันสักหน่อยตามที่พี่ซีรอสเกมเมอร์เขาบอก เดี๋ยวนะ ลองดูกันหน่อยนึง ฮึบมา มันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมแวะนี่เดี๋ยวลองขุดแป๊บนึงนะ ตึบโอ้ยเจอโกเลม เอ้ยไม่ใช่ อะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ย โอ้ นี่ไง โอ้มีอะไรมากมาย นะครับก็ U I I I เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ U U I เหี้ยอะไรไม่รู้ นะวิธีการขึ้นก็ตุ๊บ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 ก็เด้งขึ้นนะครับ ก็ โอเค แม่เล่นไม่ผ่านนะครับ เล่นยังไงก็ ไม่รู้เล่นมาเล่นเฉยๆนะครับ ถามว่าผมได้ติด Wi-Fi ไหม บ่ได้ปิดเด้อเอ้ยไม่ใช่ บ่มี Wi-Fi เด้อ เล่นอะไรเป็นยาหมดเลยโอ้ โอเควันนี้ก็ กับสวัสดีไม่ใช่ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบเล่นเซิร์ฟอย่างนี้ก็ คอมเมนต์กันมาได้ในใต้ล่าง การแสดงความคิดเห็นก็วันนี้ก็บ๊ายบาย